การติดตั้งโปรแกรม Autocad 2010 Autocad 2010 มีทั้งเวอร์ชัน32 บิต และเวอร์ชัน64 บิต หากเราติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows 32 บิต หรือ x86 เราจะต้องติดตั้ง Autocad 2010 เวอร์ชัน32 บิตเท่านั้น ในทำนองเดียวกัน หากเราติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows 64 บิต หรือ x64 เราจะต้องติดตั้ง Autocad 2010 เวอร์ชัน64 บิตเท่านั้น อย่างไรก็ตามโปรแกรมติดตั้ง Autocad 2010 จะเลือกเวอร์ชัน32 บิต หรือ 64 บิต ตามระบบปฏิบัติการ Windows ของเราให้โดยอัตโนมัติ ในการติดตั้งโปรแกรม Autocad นั้นทำได้โดยง่าย เราเพียงแต่ใส่แผ่น DVD-ROM บรรจุโปรแกรม Autocad 2010 เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ โปรแกรมติดตั้งจะออกมาทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อปรากฏ Dialog Auto Run เลือก Run Setup.exe เพื่อเรียกโปรแกรมติดตั้ง Autocad 2010 ออกมาใช้งาน เมื่อปรากฏโปรแกรมติดตั้ง Autocad 2010 เลือกหัวข้อ Install Products เมื่อปรากฏ Select the product to install ให้แน่ใจว่าปรากฏเครื่องหมายถูกบน Autocad 2010 Checkbox แล้วคลิกให้ปรากฏเครื่องหมายถูกบน Checkbox Autodesk Design Review 2010 แล้วคลิกบนปุ่ม Next คลิกบนปุ่ม Radio I accept แล้วคลิกบนปุ่ม Next ป้อนหมายเลขรหัส Serial Number หมายเลข Serial Number ที่ใช้ในที่นี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น ไม่สามารถนำไปใช้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ ป้อนรหัส Product Key ป้อนเครื่องหมายขีดเข้าไปใน Organization หากไม่ต้องการป้อนข้อมูลเข้าไปใน Edit Box Organization แล้วคลิกบนปุ่ม Next เมื่อปรากฏ Review Configure Install คลิกบนปุ่ม Configure หากเราได้ซื้อ license ของ Autocad เป็นแบบเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวให้เลือก Standalone หากเราได้ซื้อ license แบบหลาย license ซึ่งใช้ในระบบ Network ให้เลือก Network License แล้วคลิกบนปุ่ม Next ให้แน่ใจว่าปุ่ม Radio Typical ถูกเลือก ให้แน่ใจว่าปรากฏเครื่องหมายถูกบน Checkbox Express Tools แล้วคลิกให้ปรากฏเครื่องหมายถูกบน Checkbox Material Library แล้วคลิกบนปุ่ม Next เมื่อโปรแกรมทำการต่ออินเทอร์เน็ตไปยังเว็บไซต์ของ Autodesk โปรแกรมจะรายงานว่ามี Autocad 2010 x64 Product Update 1 เราสามารถดาวน์โหลด Service Pack นี้มาแก้ไขข้อบกพร่องของ Autocad ได้ โดยคลิกบนปุ่มดาวน์โหลด โปรแกรมจะเริ่มทำการดาวน์โหลด Service Pack หรือ Update 1 เมื่อดาวน์โหลด Service Pack เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกบนปุ่ม Next เริ่มติดตั้งโปรแกรมลงสู่ฮาร์ดดิสก์โดยคลิกบนปุ่ม Configuration Complete แล้วคลิกบนปุ่ม Install เพื่อให้โปรแกรมติดตั้ง เริ่มคัดลอกไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม Autocad ลงสู่ฮาร์ดดิสก์ ในขณะนี้โปรแกรมติดตั้งได้ทำการคัดลอกไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Autocad 2010 ลงสู่ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้ว คลิกเพื่อปลดเครื่องหมายถูกออกจาก Checkbox View the Autodesk Design Review 2010 README คลิกเพื่อปลดเครื่องหมายถูกออกจาก Checkbox View the Autocad 2010 README แล้วคลิกบนปุ่ม Finish เริ่มเรียกเข้าสู่ Autocad โดยดับเบิลคลิกบนไอคอน Autocad 2010 เมื่อปรากฏ Dialog Welcome to Autocad 2010 คลิกบนปุ่ม Skip เมื่อปรากฏ Skip Initial Setup คลิกบนปุ่ม Start Autocad 2010 เมื่อปรากฏ Dialog Activation คลิกบน Activate เราจะต้องทำการ Activate ก่อนที่เราจะสามารถใช้โปรแกรม หากเราต้องการ Activate โปรแกรมโดยอัตโนมัติผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ให้เลือก Get an Activation Code หากเราต้องการที่จะป้อนข้อมูล Activation ด้วยตัวเอง โดยเราได้รับข้อมูล Activation จากทาง Autodesk เรียบร้อยแล้ว เราสามารถคลิกบนปุ่ม Radio Enter an Activation Code แล้วนำ Activation Code ที่เราได้รับจาก Autodesk มา paste ในช่องหน้าต่าง Paste the Activation Code โดยกดปุ่ม Ctrl V และคลิกบนปุ่ม Next แต่ขณะนี้เราได้ทำการ Activate โปรแกรม Autocad เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกบนปุ่ม Finish เมื่อปรากฏ Dialog New Feature Workshop คลิกบนปุ่ม Radio No Don't Show Me This Again แล้วคลิกบนปุ่มโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Autocad 2010